ฝนจะตกแล้ว
อันนี้เรามาดูเส้นเลือดหัวใจนะ เรามองจากฝั่งซ้ายถูกปะ ก็คืออันนี้เป็นในแพะนะ ในแพะระบบมันจะเป็นมาจาก left coronary artery ซึ่งมาตรงนี้ถูกปะแล้วแตกให้เป็น paraconal interventricular branch ซึ่งก็คือตรงนี้เป็นเส้นเลือดกับ circumflex branch circumflex branch จะวิ่งอยู่ในร่องของ coronary groove แล้ววิ่งต่อไปเรื่อยๆ แล้วแตกออกมาให้เป็นsubsinusal interventricular branch เราตัดเส้นไหนเออ subsinusal interventricular branch ก็คือเส้นตรงนี้อ่ะ Subsinusal interventricular branch ก็คือวิ่งมาวิ่งมาแล้วก็ยังมา subsinusal interventricular branch ซึ่งระบบของแพะอย่างเงี้ยเราเรียกว่า left coronary supply แต่ถ้าเป็นในม้ากับสุกรอ่ะไอ circumflex branch อ่ะมันจะไม่ได้แตกให้ subsinusal มันจะอยู่ที่ coronary groove แต่ตัวที่แตกให้ subsinusal อ่ะคือ right coronary artery เรียกระบบของในม้ากับสุกรเรียกว่า
Bilateral
bilateral เออ bilateral supply ใช่
โอเคหมดแล้ว